ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ฉันมีความสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยโดย BIM100 ครับรายการที่เราปรารถนาอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีทั้งความสุขและความสวยครับความสวยในที่นี้อาจจะหมายถึงการมีบุคลิกภาพที่ดีทั้งในคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีก็ได้นะครับเราหวังใจว่าเราจะนำเอาเรื่องของการรักษาภูมิคุ้มกันที่อยู่ในระดับที่สมดุลจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่มาและประสบการณ์ของผู้ที่ได้สัมผัสแล้วเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุ 75 เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
10 ปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนหญ้าอยู่งอเข่าอย่างนั้นนะโอ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเข่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำพออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
ครับ อืม อ่าฮะ อ่า
ทีนี้กะจะไปผ่าตัดจะเปลี่ยนข้อเข่า
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วคุณหมอบอกไงฮะต้องผ่าตัด
ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้ทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าไงตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่าอย่างนี้ไม่ผ่าเดี๋ยวคุณยาย
ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้แล้ว
โอ้ขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้น 3ได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านหัวเข่ามันจะดังอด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 
อ๋อ
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้สบาย
ครับ เจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทำไมถึงต้องไปผ่าเลย
เดินไม่ได้เลยอะค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าให้ผ่า
ให้ผ่าเปลี่ยนข้อเข่า
เปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200,000นะคะ แล้วก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลย
ครับ
มันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกันถ้าเดินเยอะๆ ก็ดู อาจารย์เสรีกับคุณนั่นแหละ
ครับ
<laughs> แล้วลูกสาวก็เลยบอกเอ๊ะแม่ ลองไปซื้อมาทานดูไหม
อืมในเมื่อไม่ตัดสินใจที่จะผ่าละ
เผื่อ ใช่
ตัดสินใจไม่ผ่าลองศึกษาสมุนไพรมาเยอะละ
อ่า ก็ลองมาทานนี่ดูสิ
อืม
ลูกสาวก็ขับรถมาซื้อไปให้ทานปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม มันจะแน่น
ใช่มันทำไมหย่อนหย่อน อ่า
คือพับได้
ใช่
ไม่แน่นหัวเข่า
หย่อนหย่อนใช่
อ่าฮะ
แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติเหยียบเท้าไม่เต็มอ่ะ
อืม
เดินขยิงขยิงแบบเดี้ยงเรียกว่าเดี้ยงไปข้างหนึ่งอ่ะ
ทิ้งน้ำหนักไม่ได้ เดี้ยงไปข้างหนึ่งเออแต่นี้รู้สึกดี
อืม นะ ใช่รู้สึกดีเอ๊ะมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อน
อืม
แล้วก็เดินได้ไกลขึ้น
นี่ทำอะไรได้สมใจอยากเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดได้
ได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมฮะหัวเข่า
ไม่ไปแล้วค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
อืมนึกว่าอยากจะให้ไปแล้วปรึกษาท่าน
<laughs> มันดีแล้วค่ะ
คุณภรดาเอง มีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อม
ค่ะ
จากหกล้ม
หกล้มค่ะ
เมื่อปีที่แล้วอ่าฮะ
เดินจากที่บ้านนะคะมันมีสวนหย่อมนะคะก็เดินเข้าไปได้หน่อยหนึ่งก็
ครับ
หกล้ม <laughs> ค่ะหกล้มแล้วก็ หัวเข่าซ้ายอะค่ะ
อืม
ก็กระแทกลงกับพื้นนะคะ
ครับ
ก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยค่ะนะคะก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ
อืม เสร็จแล้ว
ค่ะหนึ่งอาทิตย์ต่อมานะคะ
ครับ
ก็รู้สึกเจ็บมากที่หัวเข่าเนี่ยค่ะแล้วก็ ไปหาหมอให้ยาแก้อักเสบคลายกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
เอ็กซเรย์แล้วกระดูกเนี่ยไม่ร้าวไม่แตก ไม่หัก
อือหือ 3 เดือนแรก
ฮะ
โรงพยาบาลที่หนึ่งมาอีกโรงพยาบาลที่สอง
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลที่สาม
ค่ะ
แล้วก็มาอีก2 เดือนกับฝังเข็ม
ค่ะ
ดีขึ้นไหมครับ
ไม่ดีขึ้นค่ะ ก็เลยบอกน้องว่าขอลองเขาด้วยได้ไหม
นานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ7 วันก็ดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะ
7 วัน
ค่ะ
เช้า
2 เย็น 2ค่ะพร้อมกับน้ำมังคุดด้วยนะคะ
สอง เย็นสองนะฮะ พร้อมน้ำมังคุดด้วย
ค่ะ
น้ำมังคุดดื่มตอนไหนครับ
ตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้านะฮะแล้วก็
ค่ะ 1 ถุงค่ะ
ดียังไงฮะ
เดินขึ้นบันไดได้
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะทราบว่าเข่าอักเสบเนี่ยค่ะแล้วก็เข่าเสื่อมเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็มันจะ
คือสรุปว่าเป็นทั้งเสื่อมและอักเสบด้วยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วมันก็จะปวดหลังจากซ้อมเสร็จอะค่ะซ้อมวิ่งเสร็จอะค่ะจะปวดแล้วก็แดงแล้วก็มันจะตึงๆอะค่ะ
อ่าฮะ อืม แต่เดินได้
เดินได้ค่ะเดินได้
แต่แค่รู้สึกว่าพอหลังซ้อมเสร็จเนี่ยจะปวดบวม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตึงๆวันรุ่งขึ้นทำยังไงฮะ
ใช่ค่ะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะ จากการปวดเนี่ยค่ะ
ก็ต้องพัก
ก็ ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันก็เราจะรู้สึกว่ามันจะลำบากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดหรือว่าสะพานลอย
อืม
ก็จะลำบากขึ้นแล้วก็เริ่มมองว่า อยากมีผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะที่มาช่วยตรงนี้โดยไม่ใช่ยาที่ตามแพทย์สั่ง
ไม่ใช่เป็นสารไม่ใช่เป็นเคมี
ก็สั่ง ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะที่จะมาทำลายกระเพาะทำลายตับก็ทราบอีกเหมือนกันว่าตรงนี้
เออ อืมเพราะว่าเป็นนักกีฬาทราบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอเวลาที่บาดเจ็บหรือว่ามีอาการที่จะต้องทำให้ร่างกายฟื้นฟูกลับมาเร็วขึ้นก็จะใช้ยา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำงานอยู่กับโรงพยาบาลด้วยอะค่ะ
ถูกไหมฮะ อ๋ออยู่กับโรงพยาบาลด้วยก็ต้องอยู่กับ
คุณหมอด้วยค่ะค่ะ
คุณหมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะมีความรู้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะ เมื่อรู้จักเมื่อช่วงเดือนตุลาทุกวันนะคะ
หลังจากที่ซ้อมเสร็จก็ทานอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ยังวิ่งได้ปกติไหมฮะ
ยังซ้อมอยู่อะค่ะยังซ้อมอยู่ยังซ้อมอยู่
ยังซ้อมอยู่เหมือนกันแต่พอซ้อมเสร็จก็เจ็บ
ก็เจ็บใช่ค่ะ
ระหว่างนั้นพอทานเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ซ้อมเสร็จ
ค่อยๆดีขึ้นนะคะอาการปวดจะลดน้อยลงเลยค่ะเห็นชัดเจนเลยอะค่ะ
ก็คือซ้อมได้ตามปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟื้นร่างกายได้ในวันการซ้อมครั้งต่อไปได้
ค่ะได้
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต
ไม่เป็นเลยอะค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรืออักเสบนี่นะครับหรือแม้กระทั่งรูมาตอยด์ก็ดีเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าในร่างกายมีเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป สาร3ตัวนี้ก็คือ TNF alpha interleukin 6แล้วก็ interleukin 17นะครับทั้ง3สารก็ไปทำลายมวลกระดูกแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบ นะฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้ ถ้าหากเราจะแก้ไขเราคงต้องลดสาร3ตัวนี้ลงมา เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ไปทดสอบ ในโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และแอปโก้ แล้วก็พบว่า จากการที่ให้ผู้บริโภคใช้ 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน เม็ดเลือดขาวของผู้ที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถลดสาร 3 ตัวนี้ลงมาได้อย่างสวยงามเมื่อเปรียบเทียบกับ กลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลหลอกนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้อาการ ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับเราลองมาดูกราฟกัน สำหรับคนที่ใช้แคปซูลหลอกนะเมื่อเราวัดออกมาสาร 3 ตัวนี้มันก็ควรจะเป็นปกติอย่างที่เห็น แต่สำหรับคนที่ใช้แคปซูลของเราซึ่งแทนด้วยสีชมพูเข้มนี่นะครับ วันที่ 15นะฮะ ถ้าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็ควรจะหลั่งสารเท่าๆกัน แต่ปรากฏว่าหลังจากใช้อยู่ 15 วัน มันก็จะมีการลด TNF alpha ลงมาจนเหลือประมาณ 7% นะครับ แล้วก็ลด interleukin 6 ลงมาเหลือ 65% และ interleukin 17 เหลือครึ่งหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้อาการต่างๆของการเสื่อมของข้อเข่านะแล้วก็การทำลายมวลกระดูกก็ลดลงไปนะครับ อาการอักเสบก็หายนะครับก็ดีขึ้น ทีนี้คำถามก็คือว่า ทำไมคนที่ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆกำลังจะต้องผ่าเข่าแล้วไม่ต้องผ่าเข่าอีกเลยนะเป็นเวลาหลายปีแล้ว และนอกจากนี้ครับ มันยังจะทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ อย่างเช่น SLE ผื่นคันตามผิวหนัง ไทรอยด์เป็นพิษ โรคสันนิบาตหรือแผลในปากตับแข็งและหอบหืดลดลงไป เพราะมันมาจากต้นเหตุเดียวกันนั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เรากินแคปซูลของเรา เราได้กินสารซึ่งอยู่ในแคปซูลนะซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดจากมังคุด งาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง ซึ่งสารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน ซึ่งเสื่อมไปนะฮะทีนี้มันมีการสร้างขึ้นมาใหม่ มันก็ทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามข้อต่างๆนะครับ เมื่อมีฟองน้ำเกิดขึ้นมาตรงนั้น เราก็ไม่เจ็บ อาการก็พัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆ การสร้างมวลกระดูกอ่อนนี้ก็จะสร้างมวลกระดูกต่อไปเรื่อยๆครับ
ครั้งนะครับโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการดูแลสุขภาพไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เรานำเสนอนั้นเป็นประสบการณ์ล้วนๆของแขกรับเชิญที่เป็นอาสาสมัครนะครับซึ่งเราไม่ได้มีการใช้อามิสสินจ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับล้วนแต่เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พวกเขาเหล่านั้นได้สัมผัสกับงานวิจัยของคณะ Operation BIM ครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
มีปัญหาเรื่องข้อเข่าปวดมานานแค่ไหน
10 กว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวด แล้วก็สะโพกนี่เวลานอนจะปวดจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่เลย
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียว
ข้างเดียวข้างฝาข้างเดียว
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรบ้าง
แกบอกข้อเข่าเสื่อม แล้วฉันออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนี้ก็ออก
ทำอะไรครับออกกำลังกายนะฮะ
เดินเร็วๆก็ออกไปเดินครึ่งชั่วโมง
โอ้ ต้องอยู่นิ่งๆไม่เดินไม่เหินเลยไหมฮะ
ไม่จะไม่อยู่นิ่ง เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ยังต้องทำทั้งที่เจ็บ
ใช่
มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสะเก็ดเงิน
แรกเริ่มที่จะกินน่ะจะเป็นคล้ายยุงกัดสะเก็ดเงินนะคะ
ครับ
คล้ายยุงกัดจุดเล็กๆแดงๆแล้วก็พอหลายวันขึ้นจะรู้สึกกว้างขึ้นแล้วหนาขึ้นเป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้3 เดือนตอนนี้ลูกสาวอายุ43 ปีเพิ่งจะ
ซึ่งคุณหมอฟันธงว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่ ทั้งตัวไม่เป็นที่หน้าอย่างเดียว
เป็นทั้งตัว
ทั้งตัวเลยค่ะตรงขานี่นะไม่กล้าถกเลยนุ่งขายาวตลอดใส่เสื้อแขนยาวตลอด
โอ
เพราะว่าปื้อแดงมากหนาด้วยแต่ไม่แฉะ
้ แต่วันนี้กล้าใส่ วันนี้กล้าใส่มินิสเกิร์ตมาให้เรา
ก็บอกดีใจมากไง
มีสาเหตุอะไรไหมครับ
มันน้ำหนักค่ะ
น้ำหนักเลยรู้ตัวเลย
น้ำหนัก ค่ะ
มันรุนแรงแค่ไหนครับตอนที่เป็น
ก็มันปวดแล้วก็มันอาการมันก๊อบแก๊กก๊อบแก๊กเวลาเดินเนี่ยค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดนี่จะรู้สึกมากเลย
ปวดกี่ข้างครับ
สองข้างเลย
สองข้างเลย
ค่ะ
ปวดสองข้างจะปวดมีเป็นเวลาไหมครับหรือว่า
จะ
ตลอดเวลา
ก็คือนั่งก็ปวดนะคะ
นั่งก็ปวด
นั่งก็ปวด
แล้วทำยังไงฮะ
ก็เวลาขนาดนั่งเนี่ยถ้าจะหยิบของเนี่ย ไม่ใช้เดินนะ <laughs> เถิบไป
ใช้ถัดไป
ถัดไป <laughs> เพราะถ้าเดินเนี่ยจะ
<laughs> แหมภาษาโบราณมากเลยนะถัดไปเนี่ย
คือว่าถ้าเดินเรารู้สึกพอเราลุกอ่ะมันก็แก๊กมันก็เจ็บมาใช่ใช่ใช่
แป๊บเจ็บ บวมไหมฮะ
มันมีนิดหน่อยนะคะถ้าเราใช้เดินเดินมากๆรุดเดินไปข้างนอกเนี้ยนานๆหน่อยก็จะบวม
อืมอืม คือมีเสียวแป๊บแป๊บ
รู้สึกเลยค่ะ
ขัดขัด
รู้สึกเลยค่ะ
แต่ไม่ถึงกับบวม
ก็บวมนี่เฉพาะเราสมมติว่าไปเดินห้าง
ยืนนานๆเดินนานๆเออตัดสินใจยังไงอะครับ
อ่าอ่า ฮะ คือพอดีแฟนของลูกชายอะค่ะ
แฟนลูกชาย
เขา คือบอกว่าเห็นเราปวดอะปวดจนเราเดินไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
จะมีความรู้สึกว่าโอ้ก็บอกแม่ลองตัวนี้ไหมมันก็โอเคนะคะมันก็รู้สึกมันเออก๊อบแก๊บเราไม่สังเกตใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ยินแล้วอะ
อืมอืม
เออไม่ได้ยินแต่ว่าก็ดังเดินก็ยังมีนิดๆอะแต่เราเดินขึ้นลงได้บ่อยขึ้น
นะฮะ ครับ
จากเราจะเดินเข้าครัวเนี่ยก็เดินได้ละ เมื่อก่อนนี่ถ้าเดินเข้าครัวไปตักข้าวยังขี้เกียจเลยเราก็ไม่สังเกตนะคะว่าพอเราทานมาเยอะแล้วแต่ตัวนี้เราทานมาได้7-8
อืม
วันมันจะเป็นไปได้แหละเนาะ
อืม
ก็โอเคพอเสร็จเออเราขึ้นบันไดได้นะเคยมันมีแมวนะซนอ่ะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนนี้ต้องคอยดุเดี๋ยวนี้วิ่งขึ้นไปตีได้ละ
เอาวิ่งไล่ตามแมวได้แล้วนะฮะ
<laughs> ได้
เออ <laughs> เพราะฉะนั้นแมวขโมยไม่ต้องคิดนะฮะบ้านนี้ไม่ต้องมานะฮะ
จริงๆเมื่อก่อนไม่ได้เลยค่ะ
วิ่งไล่จับได้แล้วนะคราวนี้
วันนั้นจำได้วิ่งตั้ง3-4 รอบนะ
โอ้ยยา
<laughs> ด้วยความโมโหด้วยแต่นี่มันก็ไม่เจ็บด้วยไง
ทำงานอะไรครับ
รับราชการครูค่ะ
อ๋อเป็นคุณครูนะครับเอาล่ะนักเรียนยืนตรงนะฮะ
ค่ะ
<laughs> สันนิษฐานไหมว่า ข้อนิ้วอักเสบเรามาจากการสอน
ไม่น่าจะใช่นะคะ
อืม
ก็อยู่ๆ
อ่ะ ครับ
มันเป็นขึ้นเอง
อืม
มือจะแข็ง
ครับ
นะคะตอนใกล้สว่างเนี่ย เวลาตื่นนะเราจะกำมือแบมือ มันจะเจ็บ
ตอนตื่นนอนตอนเช้าอ่าฮะ
ใช่ค่ะตอนกลางวันไม่เป็น
อ่าฮะ
นะคะกำก็เจ็บแบก็เจ็บ ก็โดยวิธีการไปแช่น้ำอุ่นประมาณ5 นาทีใช่
เคยไปหาหมอไหมครับ
คุณหมอบอกว่าข้อนิ้วมืออักเสบ
ข้อนิ้วอักเสบ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงล่ะฮะคุณหมอบอกไงฮะเขาไอ้ข้อนิ้วเนี่ยแช่น้ำอุ่นแต่ไอ้ข้อเข่า
หมอก็ให้ยามาทานจะเป็นแก้ปวดบ้างคลายกล้ามเนื้อบ้าง
อืม
ก็เป็นหายหมดยาแล้วก็ไม่หายเคยคุยกับคุณหมอคุณหมอผ่าได้ไหมคุณหมอบอกว่าอายุยังน้อยผ่าไม่ได้ไม่ผ่าให้
เออ
ให้ใช้ให้เต็มที่ ประมาณ65แล้วจะผ่าให้
อ่าฮะ ตอนนี้ถ้าจะให้ผ่าเอาไหมครับ
ไม่ผ่าแล้วค่ะเริ่มกลัวแล้วค่ะ
ไม่ เริ่มกลัวแล้วนะ ไปเจออะไรเข้าฮะถึงรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีตัวช่วยดีกว่าการผ่าตัดแล้ว
ก็ไปเจอสีชมพูนี่แหละค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ที่เห็นชัดเจนก็คือข้อนิ้วมือไม่เจ็บแล้ว
เช้ามาไม่ฝืดไม่ตึง
ใช่ใช่ไม่ฝืดไม่ตึงอันนี้คือเห็นผลก่อนเลย
อืม ครับ
พอหลังจากนั้นหัวเข่าเริ่มดีขึ้น
อ่าฮะ อืม
เดินได้มากขึ้น
อ่า
แล้วก็ขึ้นลงบันได ได้
ไม่เจ็บไม่เสียว
ไม่ต้องสองเท้าแล้วค่ะเท้าหนึ่งไปอีกเท้าหนึ่งตามไม่ต้องแล้วค่ะ
คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรืออักเสบเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งรูมาตอยด์ก็ดีเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าในร่างกายมีเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป สาร3ตัวนี้ก็คือ TNF alpha interleukin 6แล้วก็ interleukin 17นะครับทั้ง3สารก็ไปทำลายมวลกระดูกแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบ นะฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้ ถ้าหากเราจะแก้ไขเราคงต้องลดสาร3ตัวนี้ลงมา เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ไปทดสอบ ในโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และแอปโก้ แล้วก็พบว่า จากการที่ให้ผู้บริโภคใช้ 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน เม็ดเลือดขาวของผู้ที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถลดสาร 3 ตัวนี้ลงมาได้อย่างสวยงามเมื่อเปรียบเทียบกับ กลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลหลอกนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้อาการ ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับเราลองมาดูกราฟกัน สำหรับคนที่ใช้แคปซูลหลอกนะเมื่อเราวัดออกมาสาร 3 ตัวนี้มันก็ควรจะเป็นปกติอย่างที่เห็น แต่สำหรับคนที่ใช้แคปซูลของเราซึ่งแทนด้วยสีชมพูเข้มนี่นะครับ วันที่ 15นะฮะ ถ้าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ควรจะหลั่งสารเท่าๆกัน แต่ปรากฏว่าหลังจากใช้อยู่ 15 วันมันก็จะมีการลด TNF alpha ลงมาจนเหลือประมาณ 7% นะครับแล้วก็ลด interleukin 6 ลงมาเหลือ 65% และ interleukin 17 เหลือครึ่งหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้อาการต่างๆของการเสื่อมของข้อเข่านะแล้วก็การทำลายมวลกระดูกก็ลดลงไปนะครับ อาการอักเสบก็หายนะครับก็ดีขึ้น ทีนี้คำถามก็คือว่า ทำไมคนที่ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆกำลังจะต้องผ่าเข่าแล้วไม่ต้องผ่าเข่าอีกเลยนะเป็นเวลาหลายปีแล้ว และนอกจากนี้ครับ มันยังจะทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ อย่างเช่น SLE ผื่นคันตามผิวหนัง ไทรอยด์เป็นพิษ โรคสันนิบาต หรือแผลในปาก ตับแข็งและหอบหืดลดลงไป เพราะมันมาจากต้นเหตุเดียวกันนั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เรากินแคปซูลของเรา เราได้กินสารซึ่งอยู่ในแคปซูลนะซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง บัวบกและฝรั่ง ซึ่งสารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน ซึ่งเสื่อมไปนะฮะ ทีนี้มันมีการสร้างขึ้นมาใหม่ มันก็ทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามข้อต่างๆนะครับ เมื่อมีฟองน้ำเกิดขึ้นมาตรงนั้น เราก็ไม่เจ็บ อาการก็พัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆ การสร้างมวลกระดูกอ่อนนี้ก็จะสร้างมวลกระดูกต่อไปเรื่อยๆครับ